สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เชฟทีมจากร้านอารมณ์ดีนะครับ จะมาสาธิตวิธีการทำเมนูเพนเน่อกไก่ watercress นะครับ ก็ สำหรับวัตถุดิบในวันนี้เรามีกระเทียม หอมใหญ่ วิปครีม watercress สับ เส้นเพนเน่ watercress พระเอกของเราในวันนี้ อกไก่ เห็ดเป๋าฮื้อ พริกไทยดำ เกลือ น้ำมันมะพร้าว น้ำตาล นม ใบชาและใบพาสเล่ครับ ก็เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก็ก่อนอื่นเลยเราวอร์มกระทะของเราให้ร้อนก่อน ตอนนี้กระทะของเราก็เหมือนจะร้อนแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปเล็กน้อย แล้วก็กรอกน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ แล้วก็ รอน้ำมันให้ร้อนสักครู่นะครับ แล้วก็พอน้ำมันเริ่มร้อนนิดนึงแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมลงไป เจียวให้กระเทียมกลิ่นออกสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ เจียวจนหอมใหญ่ใส่แล้วเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วเราก็จะใส่ watercress สับลงไป ที่เราใช้ watercress สับตอนนี้นะครับ เพื่อให้ ซอสที่เราผัดออกมาเนี่ยมีสีเขียวสวยงามนะครับ ใส่ลงไปผัดสักครู่ แล้วเราก็จะใส่นมลงไป ใส่ให้ท่วมเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเคี่ยวนมให้งวด ตอนนี้ก็เบาไฟลงก่อนนะครับ เราก็จะเคี่ยวนมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะงวดนะครับ จะได้เป็นซอสสีเขียวข้นสวยงาม watercress เนี่ยเป็นผักที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีของผักต้านมะเร็งนะครับ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ก็กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับ ก็พอ เริ่มสุกดีแล้วเราก็จะใส่เส้นเพนเน่ลงไป ผัดให้เข้ากัน โอเค แล้วเราก็จะปรุงรสนะครับ โดยใส่เกลือ ก็พริกไทยดำนะครับ ก็น้ำตาล ใบไทม์และใบพาสลีย์นะครับ ก็คลุกให้เข้ากัน โอเค ดูน่ากินมากเลยครับ หอมหอม เติมวิปครีมนิดนึง แล้วก็ตบท้ายด้วย ชีสนะครับ ถ้าใครอยากได้สุขภาพดีก็ไม่ใส่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องการความอร่อยไว้ก่อนนะครับ ก็เลยใส่ นิดนึง โอ้ท่าทางจะไม่นิดเนาะ โอเค แล้วก็ปิดไฟ ตักใส่จาน ก็ โอ้ดูสิครับ เข้มข้นน่ากินมาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้กลิ่นในสตูดิโอเราหอมมากจริงๆนะครับ ก็เราจะตบท้ายนะครับด้วยเห็ดเป๋าฮื้อของเรา โดยการเอามาโรยหน้า ตอนนี้เราได้ผัดเนยเกลือไว้แล้วนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับ